สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกม
เบ
Blade Ball ยูฮูเดี๋ยววันนี้เราจะมา
ดบ้า
skill ขั้นเทพกัน เทพแบบไหนพี่ดี
เฮ้ยฟังฟัง
ตอนนี้เรามีเงินอยู่ร้อยสี่สิบเก้าบาท ดูสิว่าวันนี้เราจะชนะหรือไม่ ผู้ต่อสู้ของเราก็มีน้องนายกับพี่ทขวัญนะคะ
อย่าลงมา
ถ้าเราชนะเกมนี้ถ้าใครชนะได้อะไรนะป๊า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 จะให้
ได้ถ้วยได้ถ้วยถ้วยน้ำพริก
ป๊าป๊าจะให้ Robux นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ใครจะชนะเยอะที่สุดนะ โอ้โห
ว้าว
พี่ดิตุยแล้วจ้าโอ้โหโอ้สายชีโอ้ไปสิไปสิไปสิโอ้โหดิโอ้โหเกือบไปเลี้ยวนี่
อย่าเล็กมาหาพี่บอกเลยไงอ่ะ
น้องนายเล็งไปหาคนอื่นบ้าง ตอนนี้พี่หวาดเฉียวว่ะ
อุ๊ยทำไมค่าหน้าเฉยเลย
อุ้ยเรามีคะแนนเพิ่มขึ้นแล้ว
พี่ดีอย่าใช้คำว่าค่ะครับ ครับถ้ามัน
โอ้ย ตุยแล้วทุกคน อะ เราเริ่มด่านต่อไปกันเลยทุกคน ดูกันสิว่าวันนี้พี่ดีจะได้ถ้วยสักถ้วยไหมกลับบ้านนะทุกคนนี่โอ้โหตุยจ้า
เออมามีอย่าเพิ่งพูด อย่าเลยมาพี่ พี่โนฝันก็ได้
เรากำหนดได้ไหมอะพี่ดี
ได้ครับ
หรอ โอ้โห โอ้โห เอาซิตอนนี้สามคนนะกำลังดวลฝีมือกันอยู่นะคะว่าใครจะชนะ
อะไร
โอเค เราตายคนแรกจ้ะ
มามีอย่าเพิ่งพูดไม่งั้นหนูจะแพ้
ขอบคุณ โอ้โห โอ้โห น้องนายเกือบชนะแล้วนะ
ต้องผลชนะคนเดียวเลยอ่ะ ไม่เบรกหนูเลย
เรากระโดดเล่นเลยไหมพี่ดี
อย่าเลย
โอ้โห
พี่ดีว่า
โอ้โห หวาดเฉียวมากเลยเมื่อกี้หันหลังอะอืมโอ้โห โอ้โห โอ้โห หันหลังตีเลยนะเนี่ย
อะไร อะ ไม่หลับเลย
โอ้โหโอ้โหเอ้ยน้องนายสู้ๆน้องนายสู้ๆน้องนาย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 โอ้โหใครจะชนะเกมนี้ โอ้โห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 อีกนิดเดียวเองจ้า เกือบชนะแล้วน้องนาย
อย่างน้อยหนูก็ถึงดาว
เราจะแข่งประลองกับน้องนายสองคน ดูซิว่าใครจะชนะ เฮ้ย เอาสิ เอ้ย เออ
อะไรอะ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แข่งเลยทุกคนเอาตุยตุยเอาเราจะแข่งอยู่
สองทีมสองทีม
เราจะแข่งอยู่ห้าครั้งนะกับน้องนาย
สองทีมสอง
เราแพ้ไปแล้วหนึ่งครั้ง อ่าเหลืออีกสี่ครั้งเท่านั้น
โอ้มาหาฉันใช่ไหมได้
เอ้า ยังไม่ทันได้เล่นเลยทุกคน
เอาดีดี ไม่นายอย่าไม่นาย
เอ้ยเอ้ย
ว้
ตอนนี้เราชนะหนึ่งน้องนายชนะสองแล้วนะเหลืออีกแค่สองตานะจ๊ะทุกคน
ครับมาสิ
เฮ้ย เอาสิ
ฮะ
อ๋อเป็นไปได้ไงเป็นไปได้ไง
อะไร
ตอนนี้สองสองเท่ากันแล้วนะ
อะไร อะไร อะไรพี่นาย
เฮ้ย ตอนนี้ต้องตั้งใจแล้วนะทุกคน จะต้องโชว์ skill
โชว์มนต์มันไม่ใส่บนให้หนูก่อน
โอ้โหยตอนนี้ทุกคนตั้งใจเล่นมากเลย เพราะว่านี่คือ เกมสุดท้ายของวันนี้แล้ว ดูสิว่าใครจะชนะ
อ้าวไม่ตบมือให้หนูเหรอ
ตบมือเก่งมาก โอ้แบบนี้ก็ประลองฝีมือกันไปแล้วนะทุกคน
โอ้โหคือแบบหนูได้เจ็ดสิบห้าแล้ว
ใช่ประลองฝีมือไปแล้ว สรุปแล้วคือพี่ดีชนะนะ
ดู
ถ้าเพื่อนๆชอบแบบนี้มาเล่นได้นะทุกคน แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องหนูดีเกมเมอร์ทีวีด้วยนะคะ
ดูดิแกมเมอร์ทีวี
คลิปนี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวไปประลองฝีมือก่อนนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย